เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Moonlight Blade Garena Mobile นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาชีพกระบี่เดี่ยวนะ วันนี้ก็จะมารีวิวอาชีพกระบี่เดี่ยวสายฟรีนะฮะเรียกว่า อาจจะยังไม่ฟรีมากนะอาจจะเรียกว่าฟรีได้ไม่เต็มปากจะแบบ เติมมีคนมีงบเล็กน้อยครับ เติมไม่เกิน500อ่ะ เรียกว่าเติมไม่เกิน500นะครับ ก็ในส่วนของ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของออปชั่น รูน ขัดเกลานะครับ คู่หูนะฮะก็ถือว่ายังไม่ได้ตึงอะไรมากครับ อันนี้ก็ เปิด status ให้ดูกันคร่าวๆนะฮะ status ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เล่นมาได้ประมาณ 40 วันครับผมอยู่ในที่เซิร์ฟ7นะฮะ CP จะอยู่ที่ 51,900 นะครับ ก็จะตามนี้ครับ DEX 4,500 นะฮะอันนี้ก็ VIP ก็2,500และเล็กน้อยครับไม่เยอะมากครับHP ไปอยู่ที่ 200,000 นะครับATK อยู่ที่ 10,000 นะครับ ที่อยู่ที่ 9,000 นะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ดูช่องของผมก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมจะลงเป็น PVP 11 นะฮะ นี่เลยครับ จุดเด่นนะฮะจุดหลักของ PVP ต้องใช้ครับ นั่นก็คือ PVP damage แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนชื่อ เป็นเส้นสมสลิดที่จริงผมชื่อว่า Sunflower นะครับ อันนี้ก็จำเป็นนะฮะนี่ครับสองตัวนี้เป็นจำเป็นมากเลยครับใน PVP นะฮะจำเป็นขนาดไหนจำเป็นกว่า ATK กับ Critical แน่นอนครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่แบบประเด็นหลักอะไรขนาดนั้นนะฮะตัว ATK กับ Critical ก็จะมีส่วนนิดนึงแต่ Critical นะครับ จะไม่ค่อยได้ติดนะครับ ถ้า PVP damage เราน้อยนะ Critical ก็จะไม่ค่อยติดครับผมเพราะว่ามันจะไปโดนช่วงนี้ครับ ตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะลบนะฮะถ้าศัตรูเรามีตัวนี้ครับคีตัวนี้เยอะนะครับ มันจะทำให้เราตีไม่ค่อยติดคีนะฮะก็จะ จุนเจือกันไปครับแล้วนั้นมาในส่วนของรูนกันก่อนเลยครับมีคนเรียกร้องมาที่รูนนะฮะ ดูที่รูนกันก่อนเลยรูนผมจะเป็นรูนบ้านๆธรรมดาทั่วไปนะฮะ เอาสักครู่นะ มาในหน้าของรูนกันแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะอธิบายตรงที่ว่า รูนเราต้องทำตามสีนะครับ เราจะใส่สีทองทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ครับ ต้องมีสีม่วงด้วย ตอนนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ผมแนะนำเป็นนี่เลยครับ ขึ้นน้ำนะ เป็นเซตขึ้นน้ำนะครับขึ้นน้ำจะทำให้เราได้ PVP damage 40 โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้รูนตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ รูนตัวนี้จะบวก PVP damage 31 ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ใช้ ลาตีรูนลาตีนะครับเราก็จะได้ damage 40 นะครับแต่ถ้าเราใช้รูนลาตีครับ damage PVP เราจะได้อยู่ที่ 71 นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง อ่ะ รูนตัวนี้จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรูนสายฟรีนะครับขอบฟ้าครับแนะนำนะครับให้ใช้รูนขอบฟ้าลาตีนะครับรุ่งอรุณใช้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เยอะนะครับ อันนี้สำหรับสายฟรีแล้วแบบงบไม่ได้เยอะนะครับรูนที่ผมแนะนำให้ ทำให้เวล6นะปัจจุบันนี้นะครับคนไหนถึงเวล5ก็ขอให้เวล5ไว้นะครับนั่นก็คือขอบฟ้านะครับนภาเมคานะครับแล้วก็รูนโลกาทะลวงนะฮะอันนี้ผมได้ไปศึกษามาแล้วครับ ว่ารูนสวรรค์อีกหนึ่งรูนที่มีให้ในหน้าร้านค้าตรงนี้นะฮะ นี่นะครับจำเป็นไหมผมตอบได้เลยว่าจำเป็นครับ สำหรับสายฟรีจำเป็นครับสำหรับสายเติมไม่จำเป็นครับเพราะว่าจะไปใช้โลกา ทะลวงไอ้โลไอ้นี่ได้เลยครับไปใช้รูนสีเป็นโลพวกโลกาสีทองได้เลยนะฮะ ทีนี้มันดียังไงครับรูนสวรรค์ ถ้าเราไม่ได้เป็นพวกเติมเยอะนะครับเราจะใช้ตัวนี้แทนครับนี่ครับเดี๋ยวจะเลื่อนมาให้ดูนะครับชึบนี่ทุกคนดูนะฮะเห็นไหมครับว่ารูนที่ผมใส่อยู่ไม่มีรูนชิ้นไหนบวก PVP damage แม้แต่นิดเดียวเลยครับแต่ผมจะได้ PVP damage แน่นอนครับ40ครับผม ดูได้เลยครับรูนที่ผมใส่นะครับไม่มี PVP damage ผสมอยู่ครับ แต่ผมได้แน่นอนครับ PVP damage 40 เพราะว่า เซ็ตมันตรงครับม่วง1ทอง2อันที่จริงใส่ทองข้างหน้าก็ได้นะอันไหนเอาทองไว้ตรงไหนก็ได้แต่ผมไม่แนะนำว่า ให้ใส่ทองทั้งหมด ให้ติดม่วงไว้สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีแต่ถ้าอย่างนี้ สามารถทำได้นะครับอันนี้เป็นชุดเกราะนะครับผมจะบอกว่า หัวตัวนี้หัวอันนี้นะครับให้ยัดเป็นเกราะครับเสื้อตัวนี้ชุดบนนะครับให้ยัดเป็นเกราะผ้าคาดให้ยัดเป็นเกราะนะครับ ส่วนรองเท้าให้ก็ยัดเป็นเกราะครับส่วนแหวนมันจะมี2ชิ้นให้ยัดเป็นเกราะนะครับเป็นเนี่ยครับ2ชิ้นนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ยัดเป็นเกราะเข้าไปนะครับเกราะ รูนเกราะผมแนะนำให้เป็นเบญจมาศ ดอกเหมยแล้วก็ปลาไผ่ครับผมแล้วก็โลกาเกาะทั่วไปเลยครับไม่ กระตุกกระตากมากจนเกินไปที่แบบว่าเราจำเป็นต้องไปทำให้มันเวลสูง มันจะมีกรณีแบบนี้ครับคุณใส่เวลสูงแต่ว่า PVP DEF อย่างนี้หรือว่า PVP damage นะครับมันบวกแค่9แต่ว่ารูนคุณมันบอกว่ามันบวก30แต่มันบวกแค่9มันจะเป็นข้อสรุปแบบนี้ครับเวลาที่ มันยกตัวอย่างแนะนำครับอันนี้ PVP damage บวกแค่15ทั้งที่รูนผมเวล6เวล6เวล6แล้วมีรูนเวล2หนึ่งชิ้นนี่คือจุดด้อยของ Rune ตัวนี้ครับนั่นก็คือ rune ที่เวลสูงทั้งเวลตันทั้งหมด จะไม่บวกถ้าจะไม่บวกความสามารถของมันทั้งหมด ถ้าเรามี rune ใด rune หนึ่งที่เวลต่ำมันจะไปอ่าน rune ที่เวลต่ำครับผม ที่จริงตัวนี้ต้องบวก damage ประมาณ71ครับถ้า rune ตัวนี้เป็นเวล6นะครับ แต่ว่าอันนี้ PVP damage ผมได้แค่12แล้วผมเรียงตามเซตครับทอง2ม่วง2นะครับผมเลยได้ damage เพิ่มไหมได้ damage PVP เพิ่มมานิดนึงนิดนึงในที่นี้ก็คือบวกมา3ก็ไม่ถือว่าไม่เยอะมากนะฮะ ทำให้ว่าไอ้บวกมา15นะพูดผิดครับทำให้15มันบวกกับ13ก็ได้เท่าบวกกับ12นะ ใช่ปะมันบวกแค่12บวกกับ12นะครับก็ได้เท่ากับ PVP damage ที่27ตรงนี้ ตรงนี้ PVP damage ตรงนี้จะเอามาบวกกับ PVP damage ของ rune นะครับอันนี้จะมาไม่ได้มาจากการรวม rune นะครับอันนี้จะมาจากการที่ว่าเราทำให้มันครบทอง2ม่วง2แต่ มันสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันครับทอง3ม่วง1แต่เน้นย้ำว่าอันนี้เป็นเซตฟรีนะครับมาอยู่ที่ rune ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำ rune เกาะให้ใช้เป็นป่าไผ่ดอกเหมย แล้วก็เบญจมาศทั้งหมดนะครับผม อาจจะมีที่เราหาไม่ได้ก็คือเราใช้ปัตตภีแทนไปก่อนแต่ปัตตภีผมบอกเลยว่ามันเป็น rune ที่ไก่กาอาราเล่มากครับ เบญจมาศเวล1ก็ดูดีกว่า ครับผมบอกเลยว่าดูดีกว่ามากเลยเพราะว่าความสามารถของเบญจมาศจะลดความเสียหายลดคีที่เราได้รับนะครับเวลาศัตรูตีเราก็จะไม่ค่อยติดคีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวก damage ป้องกันนะครับ ในส่วนของ rune ก็จะประมาณนี้นะครับไปในส่วนของ option นะฮะ option กระบี่นะฮะ ผม ยังยืนยันว่า เป็นคีทั้งหมดก็ดีครับเป็น DEX ทั้งหมดก็ดีครับแต่ว่ามันจะ อยากให้แบ่งอย่างนี้มากกว่าอันนี้ผมยังไม่มีแต่ว่า ตัว ศิลาชำระมาทำให้มันกลายเป็นคีคู่นะฮะคืออันนี้จะเป็น คี DEX นะครับผมจะใส่เป็นคี DEX มีคีคู่ที่ผมทำไว้แล้วก็จะมีประมาณนี้นะอันนี้ถ้าในนี้ครับผมตรงชิ้นนี้ผมจะทำเป็นคีคู่นะครับแต่ว่ายังไม่มีเลื่อนขึ้นไปให้มันเป็นสีทองนะก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนครับ นี่ฮะติดอยู่ครับต่อไปมันจะเป็นสีทองนะฮะต้องรอใจเย็นๆก่อนนะ ใช่ครับยังไม่มีโอเคเนี่ยผมก็จะใส่เป็น DEX ไว้ให้หมดนะ อันนี้เพิ่งปลดล็อกวันนี้นะฮะเลยกำลังเร่งทำอยู่ฮะเนี่ยฮะเวล6เวล6เวล9นี่ผมกำลังเร่งทำคือซึ่งมันจะใส่คิได้ทั้งหมด4ชิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่น่าจะใช่นะ4ชิ้นบนเนี้ยครับเนี่ยครับ4ชิ้นบนนี้จะใส่ได้แค่คิ ส่วนชิ้นข้างล่างเนี่ย ผมทำการสุ่มแบบเยอะมากๆแล้วมันไม่เคยออกคีเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งแสดงว่ามันจะใส่ได้แค่ dex ข้างล่างนะซึ่งจำนวน dex ที่เราใส่มากขึ้นไปมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า damage เราจะหนักแล้วเราก็ได้คีด้วยแต่ว่าอันนี้เราจะได้คีอย่างเดียวคือเปอร์เซ็นต์การติดคีมันไม่ได้มาจากคีอย่างเดียวนะครับมันมาจาก rune ที่ชื่อว่ารุ่งอรุณด้วยนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า rune รุ่งอรุณสามารถว่าอย่างไงนะ แต่ว่ามันจะช่วยทำให้ติดคีแรงขึ้นนะครับแต่ rune รุ่งอรุณจะทำให้เราคีแรงขึ้นนะฮะนี่ครับ rune รุ่งอรุณนะฮะ นี่ครับมันจะมีคำว่า critical damage 0.9% นี่ครับเป็นเปอร์เซ็นต์หลักเลยครับที่จะทำให้เราตีติดคีถ้าเราตีติดคีนะสมมติว่าเราตีติดคีจะทำให้คีเราแรงขึ้นนะฮะ มันอยู่ที่ตรงนี้เลยครับนี่ครับนี่ critical damage นี่ครับอ่านความสามารถได้นะครับเพิ่มปริมาตรความเสียหาย critical หรือการฟื้นฟู critical ที่สร้างขึ้นนะครับ จะทำให้เราตีติดคีง่ายขึ้นและก็แรงขึ้นนะฮะ ในส่วนของออปชันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นสุดในส่วนของขัดเกลานะครับผมแนะนำนะฮะอย่าทำแค่ชิ้นเดียวนะครับ ให้เวลตันมันตันยากมากครับ แนะนำให้ทำเวล10ทั้งหมดก่อนครับผมอันนี้ผมทำเวล10ครบแล้วอันนี้กำลังไล่ให้มันเป็น20ทุกชิ้นนะครับ ผมจะไล่ทำเป็นทีละชิ้นไปนะก็จะอยู่ประมาณนี้ ความสามารถของการขัดเกลานั่นก็คือเราจะได้ประสิทธิภาพของอุปกรณ์เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับนี่นะครับคุณสมบัติที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมา เราอยากรู้ว่ามันได้มาเท่าไหร่คุณก็เอาเนี่ยครับ170นะฮะ เปอร์เซ็นต์ของ 14% ของ170คือเท่า170คือเท่าไหร่ก็จะได้ประมาณนั้นนะครับแล้วส่วนที่ได้กลับมันมาก็คือเมื่อเราทำขัดเกลาครบ เวล10ทุกชิ้นแล้วเราจะนี่ครับ เลเวลกังวานเลเวล1นะครับเราจะได้ PVP damage บวก100 PVP DF บวกอีก100นะครับถ้าเราทำครบ12ชิ้น ถ้าทำเวล20ครบเราจะได้อีก100แต่ถ้าเวล3ถึงเวล5นะครับมันจะได้น้อยมากจะมาเยอะอีกทีตอนเวล6นะ โอเคต่อไปเป็นเสริมพลังก็จะเวล10 40ทุกชิ้นนะก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นในส่วนของคู่หูกันนะครับไปดูคู่หูกันครับ ปกติผมเล่นในโทรศัพท์อันนี้ไม่เล่นในคอมคอมมันแบบว่า ตอนเล่นมันก็ลื่นอะแต่เปิดหน้าพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันดูกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ มันเป็นเพราะว่าคอมมันเริ่มร้อนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ผมมาอยู่หอ ทีนี้ ในส่วนของคู่หูนะครับผมแนะนำให้เป็น ดาบคู่หรือเรียกว่าสายโจมตีเนี่ยตำแหน่งโจมตีนะครับ2ตัวแล้วก็สายตำแหน่ง เรียกว่าสนับสนุนนะครับ2ตัวแต่ทีนี้ผมมีสนับสนุนตัวเดียวนะฮะเลยต้องเอาป้องกันมาใส่ไว้ก่อนนะครับก็เพราะว่า มันมีไม่ครบนะฮะ ซึ่งคู่หูจะบวก PVP DEF และ PVP Damage นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคู่หูตัวไหนบวกอะไรนะครับ ให้เรากดไปที่คู่หูครับ หลังจากนั้นกดที่พัฒนานะฮะแล้วกดที่นี่ครับ ตรงกลางมันเลยฮะปึ๊บเอฟเฟกต์แรกนะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์ล่างเอฟเฟกต์ล่างไม่ยังไม่ถึงนะครับเอฟเฟกต์นี้อ่านกดเลยครับ ตัวนี้บวกอะไรบ้างครับ ATK นะครับ บวก Echo นะครับ บวก Cri นะครับ บวก PVP Damage นะครับ 46เราจะได้แน่นอนครับ 46 นะครับ ซึ่งตัวที่จะบวก Damage PVP จะมีแค่ สายดาบนะ ที่เหลือมันจะบวกเป็น PVP DF นะครับ สายสนับสนุนก็จะบวกเป็น Dex DEF เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ นะครับ เล่นกระบี่ครับ ก็สายดาบก็จะเยอะเป็นธรรมดานะ เลื่อนให้ดูมันก็จะเป็นสายดาบหมดนะครับ ซึ่งที่เป็นสายดาบทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับผม เป็นไง แล้วก็ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะเพิ่ม damage PVP นะครับ กดไปที่วิทยายุทธครับผม แล้วกดที่นี่ครับกิลครับสำหรับคนที่อัพแต่ข้างบนนะครับ แต่ลืมอัพข้างล่างนะครับ นี่เลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ บางทีมันอยู่อย่างนี้เรามองอาจจะที่แรกเราอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตมันนะครับ นี่ครับ PVP damage นะครับ อัพได้ครับ แต่แบบใช้เยอะมาก ผมบอกเลยว่าเยอะมาก เหรียญกิลนะครับ ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมกิลและจัดงานเลี้ยงนะครับ จัดงานเลี้ยงจะจัดยังไงใช่ไหมครับ จัดงานเลี้ยงจะได้จัดก่อคนที่จัดจะได้ 10,000 เหรียญกิลนะครับ ซึ่งไปที่อาชีพครับผม แล้วก็นักปรุงนะครับ จะจัดงานเลี้ยงได้นักปรุงต้องน่าจะเวล25นะครับน่าถ้าผมจำไม่ได้จำไม่ผิดนะฮะ นี่ครับกดไปที่งานเลี้ยงนะครับ มันจะมีนะครับ น่าจะ25นะครับ ถึงจะได้สูตรอาหารตรงนี้ครบทั้งหมดครับน่าจะ25แล้วจะได้ของตามนี้เลยครับ นี่ครับ เหรียญหน่วยเงินกิวนะครับ แล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ ในงานเลี้ยงจะได้รับบริจาค กิว10,000ป้ายชื่อเสียงที่ไว้ทำนะครับ และ drop ของหายากของหายากที่ drop ตอนนั้นก็คือนี่เลยครับ นี่คือ the best ครับ อันนี้ครับ best สุดครับผมนี่ มี drop แต่ไม่มีขายนะครับ ถามว่ามี drop ไหม อันนี้มี drop เปอร์เซ็นต์ออกยากครับ ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันหา drop ไม่ได้ มันมีให้ drop ครับผม แต่ว่าวันหนึ่งน่าจะ drop ได้ไม่เกิน3ครั้งนะฮะ ชึบป้ายชื่อเสียงอันนี้ก็ถ้าได้ป้ายนี้ก็ดีไปได้ป้ายนี้ก็ดีไป ซึ่งถามว่ามัน drop ยากยังไงเนี่ยครับ วิธีการ drop นะครับ คุณต้องไปที่นี่ครับมือปราบนะครับ แล้วก็จับกลุ่มนะครับ เส้นทางนะฮะกดจับกลุ่มนะครับ จับกลุ่มจะได้ของตรงนี้ครับผมนี่ฮะ แต่มันกดเข้าไปดูไม่ได้นะ ดูได้ครับนี่ครับ โอกาสที่มันจะออกอยู่ในช่องจับกลุ่มคือทั้งหมดนี่โอกาสออกมีครับ แต่น้อยน้อยแบบน้อยมาก ซึ่งผมแนะนำว่า ให้คุณทำตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับให้คุณเข้ามาที่ แลกเปลี่ยนนะกดปิดแลกเปลี่ยนนะครับกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดลงมาที่ร้านค้าเหรียญกิวนะครับ ให้เนี่ยครับซื้อพวกนี้ไว้นะครับจำเป็นมากเลยนะครับ ผมบอกไปเลยว่ามันจำเป็นมากและนี่ครับต่อเดือนนะครับมันจะรีนะครับว่าเป็นวงกลมหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผมรอให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผมถึงจะซื้อนะครับคือตอนนี้ผมซื้อเนี่ยครบแล้วครับเหลืออันนี้อย่างเดียวที่ผมจะต้องซื้อนะ แล้วก็อย่าลืมทำตรงนี้กันนะครับหลอมซาตานครับอย่าเอาไปทำศิลาชำระนะครับศิลาชำระใช้ทีละ300ไม่คุ้มนะครับได้มาไม่คุ้มก็เผลอได้มา ทำอะไรก็ไม่ได้ครับอาจจะไม่ได้เวลครับก็ รีวิวตัวของ Sunflower ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเจอกันที่เซิร์ฟ7ก็ทักทายกันได้นะครับเซิร์ฟอื่นก็ ขอฝากตัวไว้เท่านี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกสอบถามเรื่องอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ผมจะรอตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันคลิปหน้าเป็นคลิป PVP แน่นอนเจอกันบาย